By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม ใส่แป้งออกมาแล้วครับท่านผู้ชม อ่าสำหรับคลิปที่ขอไว้เด้ออย่าเฝ้าเด้อ หาพรีเซนเตอร์พอท่านได้ มันทำคนเดียวไม่ได้ครับไม่มี คนถือกล้อง แป้งจัมโบ้ครับท่านผู้ชมปลายทางราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าๆแล้วน่าจะห้าโมงแล้ว นะครับ เพิ่งจะออกจากโรงงานนะครับตอนนี้อยู่ ในตัวอำเภอนะครับก็คืออำเภอ กระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม ว่าจะไม่ถ่ายแล้วนี่ว่าจะถ่ายมืออื่นเนี่ย เมื่อกี้มันมีรถตัดหน้า ก็เลย ถ่ายไว้นะครับโอ้สุดอยากเลี้ยวเลี้ยวเลยแม่ว่างั้นไปท่านผู้ชม อยู่เลนซ้ายสุดแม่เลี้ยว ยูเทิร์นไหมดีที่ผมมาช้าๆนะครับผมไม่ได้ขับเร็ว ผมค่อยๆมาปล่อยรถไหลมา ถ้าผมมาแรงโอ้เรียบร้อยเลยครับรถวีโก้คันนั้นนะ คนแก่ครับ ตอนนี้ก็จะ ติดไฟแดงอยู่นะครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ จะเลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชม ถ้าเลี้ยวขวาก็ไป อำเภอน้ำพองนะครับ เลี้ยวขวาไปน้ำพองครับเลี้ยวซ้ายก็จะไป ทางกาฬสินธุ์บุรีพี่น้องหอยเมฆหอยหมึกไปหมด แต่ผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเพื่อจะไปออกขอนแก่น เป็นทางลัดไปนะครับ ทางลัดไปสู่ขอนแก่น แล้วเราก็เลี้ยวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าติดรถข้างหน้า ซ้ายตรงนี้ต้องระวังนะครับคือเราวิ่งไปธรรมดาเลี้ยวเลยไม่พ้นนะครับ สังเกตดูอ่าตรงมุมนี้ใช่ละ นี่ครับ เนี่ยมุมนี้แหละนะครับ แล้วข้างหน้าจะมีรถจอดอยู่นะครับ มันมันยืดหัวไม่ได้ครับเราต้องตีวงมามาตีวงทางนี้นะครับ ตีวงแล้วก็โค้งเขา นี่ไหนอีกเนาะรถติดป่ะนะ ไปว่าได้เร็วจะเอาไปจอดเนาะคันหนึ่งละ แป๊บหนึ่งครับ มันกลัวแต่นะมาแล้วมา ไปเขียวแล้วครับ เฉียดท่อระบายน้ำไปพอดีเลยแม่พี่น้อง อ่าขนาดตีออกไปพุ่นนี่ เป็นเรื่องอย่าง ตีออกไปหลายๆรถพี่น้องนะครับ เกินดีกว่าขาดที่ผมว่า ถ้ามันขาดแล้วมันแก้ยากครับ อ่า ถ้าเกินเกินออกไปตีวงเกินออกไปก็แค่ดึงดึงกลับ แต่แค่ม้วนเข้ามาเท่านั้นนะครับไม่ยาก แต่ถ้า ทางนึงขึ้นแล้วอ่ะโอ้ยครับพี่น้องไว้อยากพาก มันก็ดึงไม่ยากหรอกครับสำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับแต่ถ้าคนคนไม่เป็นแล้วอ่ะ มันจะคล้ายๆแบบอ่า ถ้าถ้าคนเพิ่งจะเป็นนะครับมันจะคล้ายๆว่าอ่ามันสุดไหมเคยเป็นปะ ผมก็เคยเป็นนะครับถึงแม้ว่าผมจะขับเป็นแต่ผมก็เคยสุดเหมือนกัน สุดแบบมันเลี้ยวไม่ได้มันโยกไม่ได้มันคิดไม่ออกแล้วอ่ะ เออเคยมีเหมือนกันครับ นี่ครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ มันจะไปผู้บ้านเสือ เสือเถ่าอ๋อเสียเสียโคกเสียเถ่าเสียโคกเนี่ย คันนี้ก็ใส่ด้วยกันนะครับสิบล้อแต่เป็นแป้งเล็กแป้งเล็กน่าจะเป็นแป้งที่เขาจะเอาไปลงร้านนะครับ เป็นแป้งที่ไปลงหน้าร้าน ไม่ได้ไปลงตู้เลย ขับรถในเมืองเนี่ยเป็นอย่างที่แหละพี่น้องมันจะอาหารตามันจะเยอะๆหน่อย นะครับมันจะพูดอะไรไม่ค่อยออกเพราะว่าเราอ่า มัวแต่มอง <laughs> ขาแต่บึงครับพี่น้อง ท่วงแห้งเขาได้เดี๋ยวพวกเจ้าจะยินน้ำ <laughs> ได้แต่คู่แหละ โอ้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปผ่านอำเภอซำสูงนะครับ ซำสูงออกจากซำสูงไป ประมาณสองสามกิโลนะครับจะเป็น สามแยกเราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปออกอ่า นี่แหละครับ ออกใส่ถนนระหว่างขอนแก่นเชียงยืนครับ ถ้าไม่เลี้ยวขวาตรงไปเลยจะไปออกสี่แยกอ่าเชียงยืน นะครับ เส้นพวกนี้คือแต่ก่อนผมสอบรถคูโบต้านะ ผมก็เรียนอยู่ประจำ อ่านี่เห็นหนึ่ง ฟ้าพาเขามาเพื่อมามาลองใจอายเบิ่ง อารมณ์ดีแล้ววะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้บอกให้ฟังเมียกับเบิ่งอยู่นะไม่บอกหรอก <laughs> แซงซ้ายเลยครับ ขออภัยครับรถผมมันแรงครับ แซงซ้ายแคมรี่เลยครับ แซงขวาไปเลยแซงซ้ายโดดแล้ว งานว่าพี่น้อง อ๋อแต่ว่าหลุมไหลยังไงวะ <laughs> ใส่ ใส่แป้งกระนวลนะครับท่านผู้ชม หลายท่านก็คงจะรู้จักดี นะครับ ต้องขออภัยที่ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับเพราะว่า ในพวกเจ้าเดารถ นี่ครับเบิดแล้วครับ ทีนี้เป็นสองเลนครับ <laughs> แล่นยากที่ใจเลยพี่น้อง แล่นน้ำหมู่บ้าน นะครับเอ้ยนั่น เอาทำหน่อยนะ มอซีที่นั่นอ่ะมันธรรมดาเด้ รุ่นเหี่ยวหวานน่ะ <laughs> ต้นซากุระเนี่ยนะ มอซีคือมอห่างมอไปเหรอไป อ่า ดูอยู่พวกเจ้าก็มากอ่ะ กูรู้มึงก็คิด <laughs> คอยรู้ว่าพวกเจ้าก็คิด ให้เจ้าแซงกันพี่น้อง เพราะว่ารถเขาแรงซะเหลือเกิน รถแซงไปแล้ว เจ้าส่งมันเนี่ย เอาสายแซง ไม่มีไฟขอบคุณเราเลย อย่างน้อยๆก็น่าจะมีไฟหมากขึ้นทีหนึ่งนะ ปกติเนาะ เราหมากให้อย่างดีเลย ไปรถนักก็คือดอกไปรถเป้าเนี่ย เอาไว้แซงข่อยกันเหรอวะขึ้นเลย ไม่ได้หรอกครับผมผมมันรถหนัก อีกอย่างหนึ่งยันมันบ่ฮอดปลายทางนะ มีแต่ทุ่งนาครับท่านผู้ชมทีนะ เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าไปเนาะทางหมดเนาะบ้านเขาวานน้ำไปพวกเจ้า ฝั่งนี้นี่นี่จะไถไปนะครับ ยังไม่ได้บาทน้องผมก็ไถไปแล้ว จ้างให้เจ้าไถไปแล้วเอาสามพันมา ถ้าผมไปซื้อน้ำมันไถเองก็จะอยู่ประมาณ น้ำมันก็น่าจะอยู่ประมาณพันพันห้า ครึ่งต่อครึ่ง เนาะ ทำนาทุกวันนี้มันไม่คุ้มค่าหรอกพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันเยอะครับ ค่าไถก็แพงค่าปุ๋ยยิ่งแพง อ่า ค่าปุ๋ยเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่ค่าปุ๋ย เออมันมีหรอกครับถุงละหกเจ็ดร้อยหรือยังจะ มันขึ้นจริงๆครับ แต่ก่อนเจ็ดแปดร้อยยังว่าแพงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ถุงละพันแปด แฟนว่าปุ๋ยยูเรีย เออ ครับ ทีนี้คนไม่ทำนาเยอะนะครับอ่า เพราะว่าพอยังมาที่รถไถผมก็เคยเลย รถไถผมว่าไรว่าได้รับงานเลยไหมปกติก็เจ้าจะมาบอกไปไถ นะครับ ทีนี้คือ คือเขาเขาไม่ทำนะครับเขามีแต่บอกให้พ่อผมทำเลย มีแต่บอกให้ พาลูกพาเต้าเห็นเอาโลดมีแต่เป็นหมาอย่างนี้เลย นะครับ เขา ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอาเขาบอกอ่า สู้ไม่ไหวครับเรามีแต่จะขาดครับเพราะว่า อ่าถึงแม้เรามีเครื่องเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ ก็ตาม ไปว่านไว้ครับมันมันบ่ได้น้ำคาปุ๋ยครับพี่น้อง ผมเอาปุ๋ยมันแพงหมด ถ้าเกิดมันแล้งมานี่คือเรียบร้อยเลยครับมีแต่ขาด มีแต่มีแต่ขาดทุนกับอยู่ตัวนะครับไม่มีกำไร อ่าทำนาเนี่ย แต่นาทีเราไม่งั้นสิบห้านาทีเราสิบสี่นาทีแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นคลิปอยู่ราชบุรีนะครับผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ เจ้าว่าได้เฮ็ดคลิปหรอกเด้อขากอกยังเฮ็ดคลิปไปเบิ่ง เพราะว่ายังไม่ดีต้องโทรถามทางเหมือนกันเพราะผมไม่เคยไป นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ